นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับ ถึงแม้ว่า จะมีผู้ไม่หวังดีนะครับ เดินทางมาทำลายนะครับทำลายจอมปลวกนะครับไปนะครับ ก็ยังมีผู้ที่ศรัทธานะครับ มีผู้ที่ได้โชคนะครับ ก็ยังเดินทางมายังไม่ขาดสายนะครับ ก็จากการสอบถามก็ เสียใจนะครับชาวบ้านเองก็เสียใจนะครับ บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ก็ เดินทางมาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ แล้วจอมปลวกก็หายไปนะครับ จอมปลวกหายไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ลองมาส่องนะครับ แต่ว่าเลขหลักกิโลนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงต่อกันได้นะครับ แต่ตอนนี้จอมปลวกโดนทำลายไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนมา เหมือนเดิมนะครับ มาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกัน อ๋อบางคนก็บอกว่าคนถูกเยอะนะครับ ก็เลยโดนอุ้มนะครับ <laughs> จอมปลวกโดนอุ้มนะครับ <laughs> จอมปลวกโดนอุ้มนะครับ จอมปลวกโดนอุ้ม งวดนี้ถูกเยอะมาก อ๋อดูได้นะครับ ดูที่หลักกิโลดูที่จอมปลวกก็ได้นะครับ บางคนมาก็เห็น มาจากไหนครับมื้อนี้ครับ
นอนอะไร
โอ้มาจากโนนนารายณ์ โอ้
ผลขึ้นลงข้างล่างแล้วเนาะบาทนี้เนาะ
บ่เคยมาบ่ครับ โอ้ทราบข่าวมาแต่ทางไหนครับ
ในโลกโซเชียล
อ๋อในโลกโซเชียล ว่าสิมาเบิ่งจอมปลวกเนาะ
ใช่ใช่เอามาแล้วทำไมว่าเจ้ามือโดนอุ้ม
เจ้าที่โดนอุ้ม
เจ้าที่โดนอุ้ม เจ้าที่โดนอุ้ม
แม่มันอยู่เทิง
มันอยู่ข้างบนเนาะเห็นแต่ในรูป
เห็นแต่ในเฟซ มาจาก พระพาชัย
อ๋อมาแต่พระพาชัยพระพาชัย
อำเภอพระพาชัยบุรีรัมย์
อ๋อมาแต่บุรีรัมย์
ผ่านมาเพิ่งผ่านมาวัน
อ๋อมาครั้งแรกรู้สึกเป็นจังไดครับมาจอมปลวกหายไปนี่
เสียใจเสียใจเด้อตั้งใจมา โอ้ยคนอุ้มคือบาปเจนอ
ไม่เป็นไรนางฟ้าอยู่ที่นี่
นางฟ้ายังอยู่ที่ใจ
ไหนๆมาก็ขอท่านครับขอเอา บางคนมาเขาก็จุดธูปได้ก็มีนะครับบางคนเขาก็จุดธูปเอาเขาก็ถูก
ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่นั่นหรอกแล้วแต่เฮา เอานี่เด้นี่ บ่ได้เอาไว้ล่ะ
เลขศูนย์ยังอยู่เลยน่ะนะ
048
เอาเหี้ย3ตัวตรงเลยบัดนี้น้อง
8
ไหน
นั่นไง
048
048
01นะเห็น01
เอาคนละตาไฟตามันครับเอา สายตาบ่คือกัน
048แล้ว01
เห็นตัวไหนครับในถูกเป็นตัวไหน
048
048
048 0048
048
48หรือเป็น018ก็ได้
048 018
มัน
48มากกว่า
มันหัวมันติดเนาะ
ไม่ข้างล่าง
แต่ว่าในหลักกิโลมันก็มี8อยู่ด้วยครับ
ฝั่งนู้นก็8ฝั่งนี้ก็8แล้วก็7
งวดนู้นไง88มันก็ออก89 88 88ก็ออก สาขามาก็จะมาดูว่าเจ้ามืออุ้ม
บ่แม่นเพิ่นกำลังนั่นอยู่เดี๋ยวใกล้ๆมือเพิ่นก็มาใหม่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้3ตัวชัดๆผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเพิ่นว่ามาก่อนเฮาก็ได้ก่อน
ถือหลายแห่งก็เลยต้องมาอุ้ม
ลูกหลานแล้ว
โอ้ถึงหลายครับถึงหลายครับ
ป่าเทวดา
เดี๋ยวมือบ่มีใจก็เลยต้องไป
อันนี้ไผอุ้มบ่อุ้มเฮากับบ่ฮู้นะครับ
นี่ก็เขาเห็นเป็นหยังกัน อะไรเห็นตัวไหนอะไร
ขอไว้ขอไว้เดี๋ยวเพิ่นจะไปบอกแยก
เรียกหยัง
เพิ่นไปบอกเพิ่นแต่เพิ่น
เรียกอีก
ผู้ใดเพิ่นมานี่บ่ผิดหวังจากคนตาม
มาที่นี่ไม่เคยผิดหวังสักคนนะครับ
บ่ผิดหวังจากคนตามที่ได้มึงข่าวเพิ่นมาว่า
ไม่ผิดหวังเลยเมื่อวาน ก็ยังได้อยู่ แต่ได้แต่มันเป็นหวยอั้นก็เลยไม่ได้ ว่าเขาอั้นก็เลยไม่ซื้อเลย
พี่ไปถ่ายเอาอะ พี่ไปถ่าย เห็นไม่เหมือนกันอยู่บนนี้เหรอ
2 5 6 8
ภาพเก่าไหม
ผู้ใดเห็นเขาเฮา
ไอ้ก้อน ก้อนบอกไอ้ก้อนเห็น
ไหนเห็นตรงไหนไหนอะไรนะเรื่องอะไรนะ
ก้อนบอก
1 2 5 6 8ทำไม
โอ้ โอ้ เห็นตัวใดครับเห็นตัวใด
เทวดาน้อยเห็นแล้ว
เทวดาน้อยเห็นแล้ว
1 2 5 6 8บอก
เห็นอยู่พุ่น
สอง
ครับผม อายุเท่าไหร่เนาะ 2 ขวบ 4 เดือนครับ
2 ขวบ
เห็น2568โอ้ตาดีเนาะ
มั่วหรือเปล่า อันนี้ถ้าดูอีกทีก็
ถือว่า
ก็ได้ทั้งหนึ่งได้ทั้งสี่นั่นแหละ
ถือว่า
ดูแล้วมัน
อีกตัวหนึ่งลูก
มันดูหัวติด หัวติด
ให้ห้าตัวแล้วอีกตัวหนึ่งลูก
ไม่รู้เนาะใครจะเป็นเลขไหนก็ไม่รู้หรอกว่า
นั่นแหละ
ครับดวงไผ่ดวงมั่นนะครับ เห็นบ่คือกันนะครับ
ก็ตีได้สองเลข
เห็นตัวไหนนะพูดใหม่อีกทีสิลูก ตัวไหนครับ
นะครับมีคนทำลายนะครับ มีคนทำลายนะครับนำจอมปลวกนะครับไปโยนลงทุ่งนา ตัวเลขก็เห็น68นะครับ2568วะ268นะครับในตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่อยู่จอมปลวก นะครับผมเดี๋ยวผมให้ไปส่องที่ จอมปลวกที่โดนทำลายแล้วกันนะครับ เผื่อมีใครจะเห็นตัวไหน
ครับแล้ว
เห็นนางฟ้าบ่ เห็นนางฟ้าบ่ แต่ว่าต้นมันกระซางเขาไปเห็นบ่
เห็นนางฟ้า
เทวดา
เห็นเลขไหน
เป็นยังอีก
เห็นเลขไหนจะบอกกันเรื่อยๆเลย
เลขสองเลยยังอีก
จำเลขมาบ้างน่ะ เลขเลขเอา
นี่ตัวไหน
ตัวไหนลูก
เร็วเร็วเร็วหนูได้ออกโทรทัศน์เลยทีวี เร็วเร็ว หนูเห็นตัวไหน
หนูเห็นตัวไหน ไม่พูดนะ
เห็น2นะครับ น้องก็บอกเห็น2
2568อ่ะ
2568นะครับ น้องก็เห็น25
5 6 8 4ตัวแล้วอีก2ตัวไปจับตรงไหนมาใส่
เออ
เออ7กับ8
2568
2568ใส่เข้าไปอีก87โอ้ยมันออกแล้ว
เอาเมีย อันนี้เยอะหน่ะ
แล้วศาลคุณก็ยกไปนู่นบ่
ครับ ศาลเอาไปเก็บไว้หมู่บ้านก่อนครับเพราะกลัวโดนพังนะครับเพราะก็เลยเก็บศาลออกไปก่อน
มือมาอุ้มไปดิก็เลย
นะครับจากไผอุ้มเฮากับบูอูเนาะครับ อันนี้ก็ได้ <laughs> แต่หัวมีคนมาทำลายนะครับ มีคนมาทำลาย จอมปลวกนะครับ
ชอบก็ตามนะครับเลข2568
งวดเมื่อกี้ยังดูมันรอปีกันทั่วเลย ใช่ไหม งวดที่ออกไปเมื่อวานน่ะ
นะครับ เอาโอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองนำเป็นรุ่นไปเสี่ยงดูนะครับ2568นะครับ น้องเขาเห็นนะครับ2568หรือจะเป็นเลขทูบนะครับ048หรือ018หรือเป็นตัวเลขที่ หลักกิโลเมตรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้